สวัสดีค่ะ ต่อภาคสองเนาะ ต่อภาคสองนะ เมื่อกี้มันหลุดนะคะ เมื่อกี้มันหลุดนะ เมื่อกี้มันหลุดนะคะ เมื่อกี้มันหลุดนะ มาต่อภาคสองกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เอาเอาของน้องแกนส่งสติกเกอร์ ของน้องแกนส่งสติกเกอร์เนาะ เห็นป่ะ เอามาแล้ว มาแล้วนะ มาแล้วนะคะทุกคน เออ ทีนี้ปุ้ยพูดถึงเรื่อง ปุ้ยพูดถึงเรื่อง อ่า ลูกทีมเขาไปเจอเพื่อนที่เขากินยาลดความอ้วน เขาไม่ เขา เขาสนใจของเราเหมือนกัน แต่พอบอกว่ามันต้องกินกับการออกกำลังกายด้วยเนาะ เขาก็บอกว่าเขาขี้เกียจออกออกกำลังกาย ปุ้ยก็เลยให้ลูกทีมอ่ะไป คือโพสต์ขาย ปุ้ยก็เลยถามว่าเขาเป็นเพื่อนในเฟซไหมอะไรเงี้ย ลูกทีมก็บอกว่าบอกว่าเป็นค่ะ บอกว่าเป็นเนาะ ปุ้ยก็เลยบอกว่าอ่ะโอเค ถ้าเป็นน่ะหนูไม่ต้องไปไปเปลี่ยนทัศนคติเขานะ เพราะว่าเขายังไม่เข้าใจเรื่องโปรตีนของเรา เขาไปเข้าใจเรื่องลดความอ้วน เพราะว่ามันจะทำให้เขาว่าลดหุ่นได้ไว ด้วยความที่ขี้เกียจออกออกกำลังกาย ปุ้ยก็เลยบอกว่า แต่ก็ระวังนะ ระบบเผาผลาญมันจะพัง ถ้าวันไหนโยโย่ขึ้นมามันจะลดยากนะคะ ก็ให้ลูกทีมปุ้ยก็เลยให้ลูกทีมแบบเออเดี๋ยวก็คอยดูเขานะว่าเราอะเรากินเรากินสิ่งที่ดีมีประโยชน์มีกรดสิบแปดอะมิโนเนี่ย กรดสิบแปด กรดอะมิโนสิบแปดชนิดเนี่ยเออร่างกายเราอะได้รับกรดอะมิโนสิบแปดชนิดยี่สิบชนิดทุกๆวันใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวสักเดี๋ยวจะได้ตีกับผัวเออนั่นแหละเออนั่นแหละ เราอะแล้วให้สังเกตนะว่าเราอะจะสวยขึ้นพอพอตัวแทนปุ้ยอยากกินตัวนี้กินกินตัวนี้กับตัวนี้อยู่นะเออเขาไม่ได้ซื้อโปรนี้ไปนะเขาไม่ได้ซื้อโปรนี้ไปเขาซื้อโปรพัดไปแล้วก็ซื้อโปรกาแฟไป อ่าทีนี้ เราก็บอกว่าเดี๋ยวลูกสาวคอยดูเลยนะคอยดูว่าคนที่กินยาลดความอ้วนอะเขาจะผิวแบบไหนเขาจะหุ่นแบบไหนให้สังเกตดูเลยว่าคนที่กินยาลดความอ้วนนะผิวจะไม่ดีเพราะเขาไม่มีคอลลาเจนที่ผิวเลยนะแล้วก็ระบบเผาผลาญพังแล้วก็ไม่มีพลังงานไม่สดชื่นไม่กระปี้กระเป๋าไม่มีความแบบ พัฒนาสมองอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเราที่กินตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยเนี่ยมันมีกรดอะมิโนสิบแปดชนิดใช่ไหมจะทำให้เราผิวสดใสผิวใสผิวลื่นเหมือนผิวเด็กนะคะเพราะว่าพัดเนี่ยพัดเนี่ยช่วยพักผิวให้เราผิวเด็กผิวเด้งผิวเนียนนะคะพัดเนี่ยตัวสำคัญเลยช่วยเสริมความสวยให้เราเป็นอย่างมากนะกินไปพูดไป ไม่ได้กินกาแฟไงกินนี่ไง นะคะ เพราะว่ากรดสิบแปดอะมิโนเนี่ยกรด กรดสิบแปดอะมิโนอะไรกรดอะมิโนสิบแปดชนิดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ว้าว ลิวซีน ลิวซีนนี่ช่วยฟื้นฟูผิวกล้ามเนื้อ มวลกล้ามเนื้อที่เอ่อเราแค่เราขยับเนี่ย เราสมมติว่า พนักงานอ่าอ่าน้อง น้องที่เป็นตัวแทนปุ้ยเขาทำงานโลตัสเขาต้องยกของยกลังยกน้ำเนี่ยถือว่าเป็นการออกกำลังกายแล้วนะ เขาก็จะไปมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงที่แขนที่ขาที่หน้าท้อง เพราะเขาก็เก่งหน้าท้องในการยกของยกของอะไรใช่ไหม เขาจะมีมวลกล้ามเนื้อโดยที่เขาไม่รู้ตัว เพราะเขากินพัดกับกาแฟไป เออ เจ๋งเปล่า เจ๋งไหมทุกคน สวยแบบงงๆอ่ะ สวยแบบไม่รู้ตัวน่ะ จริงป่ะ เจ๋งไหมทุกคน สวยแบบไม่รู้ตัวเลิศนะคะ เหมือนปุ้ยเลย สวยแบบสวยแบบงงๆ อ้าว ตื่นมาสวยเลย งง ปังไม่ไหวแล้วแม่ ปังไม่ไหว ใครนะ ชื่ออะไรนะที่เป็นหลานของของเท่งอ่ะ เท่งสามชาน่ะ เออ นี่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  ช่วยรักษากระดูกผิวหนังและเนื้อเยื่อที่หลังการออกกำลังกายที่รุนแรงได้ เลิศ ช่วยทำให้รักษาทำให้น้ำตาลในเลือดอยู่ในระดับปกติได้สำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะนะคะ ทุกคนใครที่เป็นเบาหวานให้ลดลดโซเดียมนะคะ ลดโซเดียม ลด ของหวานมันนมเนยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลดได้ลดนะคะ แล้วดื่มน้ำตามเยอะๆ ซึ่งโปรตีนของเราอะกรดอะมิโนสิบแปดชนิดที่ชื่อลิวซีนเนี่ยจะช่วยได้มากเงี้ยเงี้ยเงี้ยใช่เงี้ยเงี้ย <laughs> บอกว่าเมื่อคืนก็ไปเงี้ยเงี้ยมาบอกว่างูไม่ไปแล้วนะง่วงไม่ไหว ไม่ไม่เงี้ยแล้วนะเออไม่ไหวนะง่วงนอนมากเลย <laughs> เออจุกรูจุกรูอ่าแล้วก็ช่วยให้ร่างกายมีพลังงานมากขึ้นเออถ้าสมมติว่าอ่าอย่างอย่างแฟนปุ้ยอยากขับรถไปขับรถกลับเล่นดนตรีด้วยเนี่ยสมควร กินสองแคปซูลก่อนเล่นดนตรีเพราะว่าเล่นดนตรีใช้พลังงานเยอะนะดีดกีตาร์มั่งกระโดดมั่งมองสาวมั่งเออเมื่อวานเมื่อคืนก็ไปแอบดูมาใช่ไหมโอ้ตานี่แบบล็อกแหลกมากมองสาวจ้า ทีหลังไม่ไปแล้วเมียมาคุมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเมียมาคุมก็มองสาวไม่ถนัดเนาะก็ปล่อยให้เขาไปไปอยู่กับเด็กๆแหละอะไรอย่างเงี้ยอืม แล้วก็เนี่ย ใช้ได้เลยเรื่องการขับรถการเล่นดนตรีดึกเนาะก็เนี่ยแหละก็สมควรให้กินนะคะแล้วก็ช่วยเผาผลาญไขมันที่อยู่ลึก อย่างอย่างเราอะมีหน้าท้องน้อยใช่ไหม เออมันเป็นมันเป็นไขมันที่กำจัดยากเรามีหน้าท้องน้อยเราสมควรที่จะกินโปรตีนตัวนี้เลยมันจะค่อยๆทุกคนค่อยๆทำงานนะอย่าใจร้อนนะบางคนซื้อไปกินได้สามวันใจร้อนบอกว่าไม่เห็นผลไม่มีอะไรเกิดขึ้นนู่นนี่นั่นบลาบลาบลาสารพัดที่จะว่าเราโอเค โอเคคุณอยู่กับไขมันสะสมมาแบบโอ้โหยี่สิบสามสิบปีอะ อ่ะมีลูกกี่ขวบอ่ะตอนนี้มีลูกกี่ขวบสี่ห้าขวบอ่ะสมมติว่าเราไปเจอคุณแม่หลังคลอด มีลูกห้าขวบ เฮ้ยมันสะสมตั้งแต่ตอนไหนอะใช่ป่ะแล้วจะมาให้แบบว่าฉันกินไปห้าวันฉันไม่เห็นผลไม่เห็นมันจะผอมไม่เห็นมันจะยุบ โปรตีนของเราไม่ใช่ยาวิเศษไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะจ๊ะกินแล้วลดวันละหนึ่งโลไม่ใช่นะจ๊ะเป็นสมุนไพรแบบ ที่ <laughs> ขอเพลงหน่อยเอาเพลงปากกระป๋องปากกระป๋องโลซาอืม คือแบบว่าพูดไปแล้วมีเสียงเพลงบรรเลงไปเนาะโอเคปะโอเคปะโอเคปะ ทุกคนเออทำไมกินโปรตีนแล้วมันพรุ่งพร่านเออทำไมมันคึกทำไมมันแบบมันดีดเออเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าไทโรซีนเนี่ยไทโรซีนเนี่ยช่วยปรับอารมณ์ให้ดีขึ้นช่วยยับยั้งความอยากอาหารช่วยให้สมองมีพลังคิดอะไรได้แล่นปื๊ดแล่นปื๊ดช่วยให้ช่วยให้กระสับกระสับกระฉับกระเฉงนะช่วยโรคซึมเศร้าช่วยต่อมไทรอยด์ช่วยต่อมพิทูอินซีอินทาลี ต่อมอะไรนะอะดรีนาลีนทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก เออใครที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษนะกินได้นะคะมีมีลูกค้าเขาก็แบบว่าเป็นเป็นนี้แหละไทรอยด์เป็นพิษแล้วเขาก็กินแล้วเขาก็หายนะทุกคนกินวันละเก้าแคปซูลด้วยซ้ำบางคนถามว่าต้องกินเท่าไหร่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยกินตามน้ำหนักจ้ะ น้ำหนักห้าสิบกินห้าเม็ด อ่าปุ้ยปุ้ยหนักห้าสิบสี่ปุ้ยกินห้าเม็ดหรือหกแคปซูล น้ำหนักสี่สิบกินสี่แคปซูลถึงห้าแคปซูลอ่านายแพทย์เปี่ยมโชคได้ฟังไหมคะกินวันละเก้าแคปซูลซิทอัพสองร้อยห้าสิบครั้งภายในไม่แบบไม่กี่นาทีอ่ะ ไม่มีใครเชื่อเพราะว่าอายุเท่าไหร่หกสิบแล้วเนาะนะคะต่อไปกรดกลูตามิกคืออะไรเป็นเชื้อเพลิงให้กับสมอง ช่วยให้ขบวนการเรียนรู้และความจำดีขึ้นนะคะโอ้ เลิศ เลิศมากสำหรับใครที่ทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะแม่ค้าออนไลน์เนี่ยสมควรมีกรดอะมิโนสิบแปดชนิดในร่างกายเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าอะไรเราจะไม่ได้ไม่ต้องปวดตาไงสวัสดีครับพี่พลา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 ลีลีลีของน้อง อ่าช่วยลดความเครียดช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศทั้งหญิงและชายนะคะช่วยปวดหัวไมเกรนช่วยเรื่อง อะไรวะ ช่วยเรื่องตาเหรอต้อต้อเนื้อเออนะคะช่วยเรื่องเรื่องแบบ การปวดท้องไม่เป็นประจำเดือนมาแล้วน้องจักรแลนของพี่พี่ยังไม่ได้หานายแพทย์เปี่ยมโชคเลยพี่ไปวิ่งเพิ่งมาเออพี่ไปวิ่งเพิ่งมาเพิ่งเพิ่งมาเนาะพี่ยังไม่ได้หานายแพทย์เปี่ยมโชคให้ให้น้องน้องจักรแลนคนสวยเลย ชื่นใจมากอ่ะลูกลูกไม่อยู่แล้วจะใช้ลูกไปกดน้ำร้อนซะหน่อย หมดแล้วยังไม่ได้กินกาแฟกาแฟยังไม่ได้กิน <laughs> หิวน้ำไปวิ่งมานะคะไปวิ่งมาแล้วก็หิวน้ำแล้วก็ช่วย ไลฟ์สดโปรแตกสาธุ เลิศของใครของพี่หรือของน้องของน้องใช่ไหมเลิศโอเคเก่งมากเออเก่ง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 จังเก่งเนาะเออนะคะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายอ่ะเขาค่อยๆไปปรับสมดุลร่างกายให้มันแบบเป็นปกติก่อนนะคนที่เป็นโรคนู่นนี่นั่นอ้วนเยอะๆระบบเผาผลาญพังเนี่ยสามเดือน สามเดือนในอย่างต่ำนะทุกคนอย่างเป็นเมนไม่ปกติอย่างเงี้ยสามเดือนเป็นอย่างต่ำที่เขาจะไปปรับ ปรับร่างกายให้เป็นปกติในเมื่อสามเดือนปุ๊บแล้วร่างกายคุณปกติปั๊บนะ อันนี้แล้วแต่บุคคลนะระบบเผาผลาญแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนหนึ่งเดือนบางคนสองเดือนบางคนสามเดือนสี่เดือนอะไรอันนี้แล้วแต่บุคคลนะคะถ้า ถ้าร่างกายเราปรับสมดุลได้แล้วอะเออดูเหงื่อดิดูเหงื่อดิถ้าร่างกายเราปรับสมดุลได้แล้วนะเขาจะทำงานเลยทำงานให้เราอะตัวเล็กลง กำจัดไขมันสิบแปดบวกอ่าเรื่องไขเมืองไขมันเรื่องการนอนหลับนอนกรนกรดไหลย้อนทำให้แบบดีเลิศประเสริฐศรีหมดไม่ว่าจะเป็นโรคเกาต์โรคไทรอยด์เป็นพิษโรคภูมิแพ้นะแพ้เทิงแพ้ถั่ววันนี้วันนี้มี ลูกค้าของน้องมุกเขาถามว่า เป็นแพ้ถั่ว แพ้ถั่วปักอ้ากินโปรตีนของเราได้ไหมปุ้ยเคยฟัง ไลฟ์ของบอสด้าบอสด้าบอกทานได้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวแต่ว่า ปุ้ยก็เลยบอกบอกน้องว่าที่พี่ฟังบอสอะคือบอสอะบอกว่าทานได้แต่เดี๋ยวพี่จะส่งลิงก์ที่นายแพทย์พูดถึง กรณีเนี้ยให้ฟังอีกทีนึงเพื่อความแน่ใจของลูกค้าเออ แต่แต่ว่าอย่าเพิ่งไปบอกเขานะว่ากินได้อะไรอย่างเงี้ยเออ เดี๋ยวให้เพื่อความแน่ใจนะคะ เลิศช่วยเพิ่มภูมิต้านทานแก่ร่างกายเช่นอะไรเราไม่ได้เป็นหวัดง่าย ใช่ป่ะเราไม่เป็นหวัดง่ายนะจ๊ะ เออ ช่วยลดการสะสมของจุดด่างดำบำรุงผิวเล็บให้มีคุณภาพกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย ต้านอนุมูลอิสระเลิศ ยิ่งกินยิ่งเด็กยิ่งกินยิ่งสวยยิ่งกินยิ่งมีคนทักว่าผอมลงไหมสวยขึ้นไปทำอะไรมากินอะไรมา เออตัวจริงสวยกว่านี้ลูก เนี่ยเป็นคำพูดที่ปุ้ยเจอบ่อยมาก ไปทำอะไรมาสวยขึ้นตัวจริงสวยกว่านี้ลูกตัวจริงตัวบางมากเมื่อคืนน้องก็แบบน้องก็มาจับเอวอะ พี่ปุ้ย ทำไมตัว บางว่าสั้นเออพูดได้แค่นี้แหละพูดได้แค่ว่าว่าสั้นอืมนะคะยังยังไม่ซึมซับนะอยู่ที่นี่มาสิบเอ็ดปียังไม่ซึมซับภาษาลาวนะได้คำเดียวว่าว่าสั้นเอออันนี้ฟังเขาพูดมาก็ฟังจากหลายๆที่แหละที่ว่าว่าสั้นนะเออก็มีจะจะมีคนทักว่าตัวเล็กตัวบางอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรค่ะเรายอมรับว่าเราตัวเล็กจริงตัวบางจริงเนาะเนาะเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ด้วยด้วย ถ้าเราไม่เจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะเออถ้าเราไม่เจอโบตาพีนะเราไม่มีโอกาสได้ตัวเล็กจ้ะ ให้อดข้าวให้ตายเป็นลมตายก็ไม่มีโอกาสตัวเล็กจ้ะ นะคะช่วยเปลี่ยนน้ำตาลกลูโคสเป็นพลังงานเลิศได้อีกช่วยรักษาความยืดหยุ่นของผิวหนัง เลิศช่วยให้รู้สึกสดชื่นและมีพลังเห็นไหมเห็นไหมมันมีแต่ประโยชน์มันไม่มีโทษ มันไม่มีโทษอะไรเลย พูดมาสิบห้านาทีแล้วทุกคน เป็นยังไงกันบ้างเข้าใจถึงกรดอะมิโนสิบแปดชนิดไหมจ๊ะกรดอะมิโนสิบแปดชนิดมีอะไรบ้าง ไม่อยากจะพูดเรื่องสิบแปดบวกนะคะพลังพลังเงินพลังงานมหาศาลพลังงานช้างนะคะเท่าไหร่ก็ไม่เพียเนาะนะคะจะจัดกี่กระเบื้องกระเบื้องก็ไม่เพียเนาะโอ้ซัมซุงมันสีมันซีดๆเนาะของเรา vivo สีมันส้มๆนะคะ เนี่ยดูซัมซุงดิดูซัมซุงดิ สีอ่ะเห็นปะเห็นไหม มันขาวอ่ะเออเนี่ย ซัมซุงสีมันซีดๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวปุ้ยไปหานายแพทย์เปี่ยมโชคให้จักรแหล่นก่อนนะขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
แม่ผ้าสีน้ำตาลนะ